คดีข่มขืนคดีแรกของประเทศไทยครับคดีเตือนใจพวงนาคครับนี่ครับ ถ้าเราไป search ในหนังสือพิมพ์นะครับเราจะพบคดีเตือนใจพวงนาคเนี่ยอยู่ในเรียกว่าใน Google ในอะไรค่อนข้างเยอะมากนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูช่อง YouTube ช่องบันทึกย้อนเวลาได้ก็จะมีเล่าเกี่ยวกับเรื่องคดีเตือนใจแบบลงรายละเอียด ก็ย้อนไปเมื่อประมาณสัก40 กว่าปีที่แล้วนะครับก็ประมาณปี 2000 2520 2519อะไรประมาณนี้นะครับก็ได้เกิดคดีข่มขืนขึ้นคดีแรกต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยการข่มขืนเนี่ยเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับแล้วก็เป็นคดีที่ลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับเพราะในยุคนั้นเนี่ยคดีก็จะมีคดีทั่วๆไปเช่นวิ่งราวทรัพย์แต่ว่าไม่มีการลงหนังสือพิมพ์เพราะว่าจะลงหนังสือพิมพ์ได้ต้องเป็นคดีที่สำคัญแล้วก็นี่ลงหน้าหนึ่งด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นอยู่ที่ซอยสุขุมวิท101นะครับหรือว่าซอยวัดวชิรธรรมสาธิตซึ่งอยู่ใจกลางเมืองแต่ว่าในเวลานั้น40กว่าปีที่แล้วเนี่ยซอยนี้ยังเป็นซอยที่มีชุมชนมีวัยรุ่นแล้วก็เป็นซอยที่ปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะเชื่อมถนนสุขุมวิทกับถนนศรีนครินทร์นะครับแต่ว่าในเวลานั้นนะเป็นซอยที่เรียกว่าเป็นซอยมืดซอยป่า นะครับก็ทำให้เกิดเรียกว่า มีคดีวิ่งราวทรัพย์เป็นที่มืดสำหรับวัยรุ่นนะครับเตือนใจเนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทาในปัจจุบันนะครับซึ่งอายุประมาณ20กว่าๆคือยังเรียนไม่จบเลยนะครับแล้วก็มีแฟนเป็นตำรวจด้วยนะครับเป็นนายร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าในวันนั้นเองเตือนใจก็คือได้เดินทางกลับบ้านคนเดียวนะครับแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในซอยซึ่งตอนหลังก็ถูกจับแล้วนะครับก็เป็นวัยรุ่นที่อยู่กลางซอยอยู่ที่โต๊ะสนุกชื่อว่าไอ้หลอนะครับถ้าไปเสิร์ชดูในรายละเอียดคดีจะเห็นแล้วก็คดีนี้ที่สำคัญนะครับก็มีการสร้างมาเป็นหนังภาพยนตร์แสดงโดยคุณสุพรรษาเนื่องภิรมย์นะครับ ฉายครั้งแรกในวันที่ 13 ตุลาปี 2522 เรียกว่า ถัดจากเรียกว่า ช่วง 15 ตุลา 16 ตุลานะครับซึ่งเป็นช่วงรัฐประหารมาไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็มีการฉายในโรงหนังด้วยเพราะว่าเป็นคดีที่สำคัญนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปเสิร์ชดูได้ว่านี่คือคดีข่มขืนคดีแรกของประเทศไทยครับเตือนใจพวงนาค40 ปีคดีที่คนไทยในยุคนั้นไม่มีวันลืมและตื่นตระหนกมากๆครับ